สวัสดีครับ ก็พบกับผม Big Game Caster นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกว่า Root คืออะไรนะครับ Root และข้อดีข้อเสียของ Root เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ คือก่อนอื่นเลย คลิปนี้เนี่ยเป็นคลิปแรกของผมนะครับ ถ้าพูดผิดผิดติดขัดผิดพลาดประการใดอะไรก็ขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ อย่าด่าเลยนะฮะ โอเคนะฮะ ครับมาเริ่มมาเลยครับ Root Root ก็คือการปรับแต่งตั้งค่าเพื่อให้ ผู้ root เนี่ยสามารถ เข้าถึงแกนกลางของโทรศัพท์เข้า เข้า ถึงแกนกลางของ Android ได้ครับ นะครับ นี่นะครับคือความหมายของ root ครับ ส่วนเข้าถึงแกนกลาง แล้วได้อะไรบ้าง เราจะมาดูในในข้อดีของ root นะครับ โอเค เราก็มาเริ่ม ข้อดีของการ root เลยนะครับ หนึ่งคือ การปรับแต่งให้ ชิปประมวลผลของเราเนี่ยสูงขึ้นครับ สอง การอนุญาต ให้ลงแอปบางแอปที่ไม่สามารถลงได้ตามปกติเนี่ย จะสามารถลงได้ถ้า root แล้ว นะฮะแล้วก็คือ แอปที่ไม่สามารถ root ได้จะใช้งานไม่ได้ นั่นเองนะครับ เช่น แอปที่ย้ายข้อมูล จาก เครื่องไปไว้ เอส ดี card แบบนี้ คือถ้าเราไม่ root ก่อนเนี่ย มันก็จะใช้งานไม่ได้เลยครับ สาม การปรับแต่ง kernel เพื่อหวังผลต่างๆ เช่น ทำให้เครื่องเร็วขึ้น แบตนานขึ้น เครื่องลื่นไหลยิ่งขึ้น นี่ฮะ ข้อดีน่าสนใจนะครับ แล้วมาดูที่ข้อเสียกันนะครับ ข้อเสีย ข้อเสียของ root นี่คือหนึ่ง ทำให้ประกันหมดครับ ทำให้ประกันเครื่องหมด นะครับ แล้วเพื่อนๆที่ดูอยู่นะอย่าเพิ่งรำคาญนะฮะว่าทำไมที่ผมเลื่อนหน้าจอไปมาเนี่ย มันเพราะอะไรนะฮะ เพื่อไม่ให้หน้าจอดับนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวมันจะเป็นการจบวิดีโอไปในทันทีนะครับ <laughs> โอเค นะครับ ก็ข้อหนึ่งนะทำให้ประกันเครื่องหมด นะครับทำให้ประกันเครื่องหมด การรูทนั้นมันจะมีผลทำให้ประกันเครื่อง ขาดในทันทีฮะ หรือหมดในทันที เนื่องจากผู้ผลิตมองว่าการที่เราไป ยุ่งกับไอ อะไรอะ ยุ่งกับ ระบบแกนกลางของ Android เนี่ย มันอาจจะมีผลเสียต่อเครื่อง แล้วถ้าเครื่องพังนี่คือ สมมุติว่าเรามีประกันเนี่ย เราเราสมมติว่าเรารู้อยู่ใช่ไหมฮะ เรารู้เครื่อง แล้วเครื่องพัง เราเราจะใช้ประกันของเครื่องนะฮะ เพื่อจะไปซ่อมหรือเอาเครื่องใหม่นะฮะ เราจะใช้ไม่ได้ครับ ใช้ไม่ได้เลย เพราะประกันเครื่องขาดไปแล้วครับ ข้อสอง อาจโหลดแอปบางตัวไม่ได้ครับ ซึ่งข้อนี้ก็แตกต่างจากข้อดีข้อที่สอง ก็คือ แอปบางแอปเนี่ย หรือเกมบางเกมเนี่ย ถ้ารูทแล้วมันจะใช้งานไม่ได้เลยครับ ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ข้อสาม เครื่องมันจะเอ๋อเพราะเราปรับแต่งมากเกินไปครับ เราปรับแต่งมากเกินไป เราปรับแต่งอะไรบ้าง เราปรับแต่งความเร็วของชิปประมวลผลแบบนี้ ปรับแต่งอะไรอ่ะ ให้เครื่องเร็วขึ้นแบบแฮกเกมแบบนี้นะครับ มันจะทำให้เครื่องเอ๋อนะฮะ มันจะทำให้เครื่องเอ๋อนะครับ คือเมื่อเรารู้แล้วเนี่ยมือถือของเราเนี่ย จะปรับแต่งได้มากมายครับ เพราะต้อง เพราะทำให้ชิปประมวลผลเนี่ยเร็วขึ้น ทำงานเร็วขึ้นนะครับ แต่ไอความเร็วนี่แหละ ความเร็วเมื่อโทรศัพท์ของเราเร็วขึ้นจากการรูทเนี่ยครับ เออใช่ เมื่อโทรศัพท์เร็วขึ้นจากการรูทนะครับ มันก็จะมี มันก็จะกระทบกับความเสถียรของเครื่องนะครับ เช่น แอปบางแอปจะปิดตัวลงเองนะครับ สมมุติเราเข้าไปแบบนี้ เราเข้าแอป แอป แอปไปแบบนี้ แล้วจู่ๆแม่งหลุดออกมาเลย เนี่ยครับ ประมาณนี้ แล้วก็รีสตาร์ทเครื่องเองบ่อยขึ้นนะครับ อ๋อขึ้นเชียร์อะไรนะ นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ข้อดีข้อเสียของรูทนะครับ ถ้าคิด ถ้าชอบก็กด like นะครับ ถ้าไม่ชอบก็อย่ากด dislike กันแล้วกันนะครับ ให้คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะฮะ ว่าผมผิดพลาดอะไรตรงไหนยังไงนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ แล้วก็ฝากแชร์ด้วยแล้วกันนะครับ ฝากแชร์ด้วยแล้วกันครับ โอเคครับ ก็แค่นี้แหละครับ สวัสดีครับ ออกแล้ว